การใช้เสียงไม่เสริมบุคลิกภาพจริงๆ แล้วตอนนี้เนี่ยเสียงเขาเนี่ยเสริมบุคลิกเขาได้ค่อนข้างดีแล้วนะฮะแต่ติดเรื่องของสำเนียงภาษา
ภาษาอีกแล้ว
คือบางทีเขา connect ระหว่างคำคำนี้ไปหาคำนี้เนี่ย เเขาจะยังเขาจะยังเขาจะยัง ไปเน้นคำคำเชื่อมเขาอย่างเช่นว่า and I've been keeping all the letters and I've เนี่ยเขา and I've and ตัว D แล้วมันไปหาตัว I เนี่ยเขาจะไปเน้นตัว D and dive เขาไปนึกว่าตัว dive เนี่ยคือเขานึกว่าเป็น dive เนี่ยคือคำคำหนึ่ง
อ๋อ ว้าอืมเออเออเออ
แต่จริงๆมันคือคำเชื่อมซึ่งมันเป็นผ่านเร็วมาก ซึ่งอันนี้เขายังไม่ค่อยเข้าใจ แต่วันนี้ได้ยินครูป่านครูป่านเชื่อมให้เขาเนี่ยก็ดีที่คำว่ามีอยู่อันหนึ่งคำว่า
คือจัดจัด
letter
Leader leader
letter เขาจะเป็น letter letter
Leader
เลเดอร์เลเดอร์
leader
อ่าก็คือเป็นสำเนียงสำเนียงพื้น
อ๋อเป็นเป็นเป็น
ค่ะ
บ้านของเขาอะฮะ
ซังซีเดอร์ อ่าโอเค
And I've been keeping all the let letter letter เขาจะเป็น
เลเดอร์
letter letter คือเขาเป็นเน้น der อย่างเงี้ย
เดอใช่
เขาเป็นเน้น der อย่างเงี้ยหรือหรือมีบางคำอะไรมันที่เขาเน้นคำว่า
เดี๋ยวไล่เดี๋ยว
another sunny place some lucky <laughs> another place I'm lucky
อ๋อ place I'm lucky
อ่าเขา
another
เน้นผิดที่
จะเป็นเขาเน้นผิดที่ไป
another sunny place
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาเน้นผิดที่เวลาเขาร้องเพลง another aeroplane another sunny place some lucky
another sunny place I'm lucky I'm
ซันใช่
<laughs> เขาจะ some lucky
เออ เขาบอกว่าเขาอะเมื่อคืนนี้คุยกับเขาแล้วเขาบอกเขาไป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 ดูไอ้แสดงสดอ่าของของบูเบล่
live live ของบูเบล่ เขาก็เลยรู้สึกอย่างนั้นไปเออก็ก็ก็เดี๋ยวต้องลองดู
อืม แต่ว่าเขาเนี่ยคือปัญหาก็คือเขาไม่ได้เขา blend ไม่ได้อย่างบูเบล่ใช่ไหมล่ะ
ใช่เขาเขาคือเขาคือเขาได้ยินว่า อ๋อ มันเชื่อมใช่ไหม แล้วเขากลัวว่าถ้าไม่เชื่อมเนี่ยไม่ใช่ฝรั่งเขาเลยไปซัดคำเชื่อมมันไม่ให้ชัดเจน
ไม่ใช่ฝรั่ง เลยเป็น
เอาไปชัดเจนตรงเชื่อมนั่นน่ะ ก็เลยกลายเป็นตลกไปเลยเนี่ยทั้งหมดภาพรวมของ
อืม
แต่ว่ารวมๆแล้วน่ะ มันแก้ไขค่อนข้างได้
แก้แก้ได้มีเวลามีเวลา
เน้นผิดที่ ฮะ
ของคุณโรจน์มีแปดคน